นี่คือเหรียญทองแดงขนาดโสรตาจปรช่อชัยพฤกษ์เป็นสภาพที่ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็จะเป็นครุฑห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ไม่ผ่านการใช้งานสวยงามเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นปอปาก็มีตระกูลชุดมาฝาก เอฟ ซี ฮะใน อี พี นี้พิเศษเป็นโค้ดยี่สิบห้า หายากกันเลยทีเดียว สภาพน้ำทองจับกันเลย จะนำลงเข้าสู่ อี พี ล่าสุดก็คือ อี พี นี้ เอฟ ซี ฮะติดตามติดตามกันด้วย เอฟ ซี ฮะ แปดกรกฎาคมช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ อี พี ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ป.ปลามาขายเหรียญวันนี้ เอฟ ซี ฮะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอในวันที่ แปด เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ขอบคุณทุกๆ อี พี ที่ผ่านมาขอบคุณจริงๆที่นักสะสมให้การสนับสนุนช่องของ ป.ปลามาตลอดไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญในช่องของ ป.ปลาหรือผู้ที่นำเหรียญ มาขายมาแบ่งปันในช่องของ ป.ปลา ป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆ เอฟ ซี ฮะ รายละเอียดก็คงจะต้องไปคุยกับแอดมินไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ ป.ปลานำมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้ เอฟ ซี ครับมีไม่เยอะมีไม่มากอ่ะดึงภาพให้ดูทั้งหมดประมาณนี้แหละนะวันนี้มีเหรียญแค่นี้เอง อ่ะไปแล้วปาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเมื่อคืนนอนน้อยพูดสเปะสปะแล้วประกาศ ตัวอย่างไปนี่ผิดไหมเนี่ย <laughs> โอเคเนาะฮะ เอฟ ซี ฮะง่วงแค่ไหนก็ยังอารมณ์ดีกันอยู่ไปเดี๋ยวปาจะเริ่มแบ่งปันงานแบ่งปันเหรียญกันก่อนเลยดีกว่าเนาะเผื่อใครหลายๆคนนั้นต้องการดูเผื่อว่าจะได้ไปประกอบธุรกิจการงานส่วนตัวกันโอเคนะฮะอ้าวแต่ต้องย้ำอีกนิดนึงไหมย้ำนะ เอฟ ซี ขอสักนิดนึงสำหรับนักสะสมที่เข้าหลายไม่เป็นเล่นหลายไม่เก่ง นะแต่อยากได้เหรียญในช่องของ ป.ปลาจะทำยังไงดีเนาะอะไรประมาณนี้ก็ เอฟ ซี ห้า ป.ปลาเปิดช่องทางให้โทรเข้ามาซื้อเหรียญได้โดยเฉพาะแล้วโอเคเนาะ ป.ปลาขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอลองสังเกตดูนะฮะอยู่ที่หัวมุมคลิปถ้าหากคลิปยาวจนเกินไป ป.ปลาก็อาจจะไปวางไว้ตั้งแต่ประมาณกลางคลิปไปถึงท้ายคลิป นะแต่บาง อี พี ป.ปลาก็อาจจะวางซื้อเหรียญโทรอะไรตรงหน้าคลิปเริ่มต้นเลยโอเคนะฮะ ป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยเนาะ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อ้าวโทษทีห้าสิบสตางค์เริ่มก็ผิดเลย เอฟ ซี ฮะ <laughs> ห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษก <coughs> มีสีสันค่อนข้างสวยเลยใครอยากได้ฮะรู้สึกจะประมาณเหรียญละสิบบาทเขาสวยจริงๆ เอฟ ซี ไม่ใช่พูดเล่นๆนะฮะเขาสวยค้ำกันเลยทีเดียวไม่ผ่านการใช้งานห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกเหรียญละสิบบาทหลังจากนั้นมาดูหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนิกเกิลน้ำลุงจับก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสามบาทเท่านั้นเอง ขยับมาดูตรงเนี้ยจะเป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทที่เรียกกาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันแต่ เอฟ ซี จะสังเกตดูนะฮะสีผิวเขาแตกต่างกันอ่ะแต่ปะปานั้นก็ ปกติเราก็รู้เนาะปะปาตั้งสภาพสีผิวนี่ราคาจะสูงกว่านิดหน่อยเอาใครอยากได้ฮะผิวนิกเกิลน้ำทองเหรียญละห้าบาท ผิวนิกเกิลน้ำลุงเหรียญละสามบาท โอเคครับปะปาชอบสีทองมั้งปะปาก็เลยมาทำรายการเองตั้งราคาสูงไปเอง เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าใครอยากได้เหรียญละสามบาทเท่านั้นเองปะปาจะไปเร็วแล้วนะสำหรับรายการตื้นๆแบบนี้เนาะแล้วก็มาดูเหรียญสามบาทเช่นเดียวกัน นี่คือเหรียญหนึ่งบาทเรือหงปียี่สิบแล้วก็มีหลังวัดปะปลายมาใส่ เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามบาทเท่านั้นเองเผื่อใครอยากได้ราคานี้ก็ยังไม่ถือว่าแพงเนาะเหรียญละสามบาทเท่านั้นเองขยับมาดูตรงนี้ เอฟ ซี ฮะหน้าด้านบนเมื่อกี้จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์กาญจนาใช่ไหมเหรียญเดียว อันนี้จะเป็นสองที่ราคา เอฟ ซี ถ้าใครอยากได้ฮะชุดละยี่สิบบาท ก็มียี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษกแล้วก็ห้าสิบสตางค์ โอเคเนาะชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเราทำเป็นคู่ไว้ให้รู้สึกว่าจะมีสองคู่แล้วก็มาดูชุดละแปดสิบบาทกันบ้างก็มีสองคู่เช่นเดียวกันนะใครอยากได้ หนึ่ง ห้าและสิบสตางค์กาญจนาภิเษกเนื้ออลูมิเนียม เนื้ออลูมิเนียมสีขาวแบบนี้ เอฟ ซี ใครอยากได้ชุดละแปดสิบบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะเหมาะแก่การเก็บสะสมเอาไว้โชว์ที่บ้านคุณค่าทางจิตใจหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญสองบาทกาญจนาภิเษกบ้างใครอยากได้ฮะเหรียญละสิบห้าบาท แล้วก็ขยับมาดูฮะงานปีต้นไม้แห่งชาติเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเอง อาร์ เอฟ ซี ฮะสีสันสวยงามเลยมีกันแค่เหรียญเดียวนะเหลืออยู่แค่เหรียญเดียวจริงๆ ใครอยากได้ประมาณเหรียญนี้ก็สวย เอฟ ซี ประมาณเจ็ดสิบบาทอะนะเขาเป็นผิวนิกเกิลน้ำทอง เอาเปรียบเทียบดูเอานะฮะไม่ผ่านการใช้งานทั้งทั้งสองเหรียญอย่างนี้แหละสองราคาแต่ว่าให้สังเกตดูสีผิวนะฮะ เอฟ ซี นะอ่ะเหรียญละเจ็ดสิบบาทเมื่อก่อนเป็นร้อยนู่นนะเป็นร้อยเลยเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เหลือเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเหมาะแก่การเอาไปเก็บสะสมขณะที่ เอฟ ซี ฮะราคาเหรียญนั้น drop ลงน่าเก็บสะสมกันมากเลยเนาะมาดูเหรียญละยี่สิบห้าบาทกันบ้างไม่ผ่านการใช้งานนิกเกิลน้ำลุงติดฝ้าหมายความว่าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะจะเป็นนิลุงอ่ะนิกเกิลน้ำลุงเป็นฝ้าๆแบบนี้ปอปาเรียกฝ้าๆแบบนี้ เอฟ ซี ฮะเนี่ยเขาเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยแบบเนี้ยบางทีแต่บางเหรียญเขาก็จะเป็นค้ำๆอย่างนี้เลยก็สวยไปคนละอย่างก็ลองไปพิจารณาลองสังเกตดูเอานะอ่าไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานนะฮะโอเคไหมมีแค่สามเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองมาจบละแล้วก็มาดูเหรียญละประมาณแปดสิบบาท เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญห้าบาท ที่ระลึกที่เราเรียกกันว่าห้าบาทเขาควายนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ฮะ เหรียญละแปดสิบบาทเท่านั้นเองสวยนิกเกิลน้ำลุงจับลองขยับมาอีกสีอ่าอันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมีแค่สองเหรียญวันนี้งานเราไม่เยอะเราก็เลยต้องวางวางเหรียญแบบว่าแถวหนึ่งหลายๆชนิดราคาแบบนี้ เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะเอาใครอยากได้ฮะ เหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเองก็ผ่านการใช้งานแต่ว่ายังคมชัดกันอยู่นะอ่ะยังคมชัดก็สังเกตดูเอานะสวยมาก เอฟ ซี ผ่านการใช้งานแต่สวยอะนะถ้าเป็นปียี่สิบสองนี่ก็จะโดนประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบละแต่วันนี้เป็นอ้าวโทษทีเป็นถ้าเป็นปียี่สิบอันนี้เป็นปียี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะอ่ะมีสองเหรียญสวยใครอยากได้เหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะมีแค่สองเหรียญแค่นี้นะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละสิบห้าบาท เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอ่าเหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสี่ที่ลึกไม่ผ่านการใช้งานดูออกเนาะอ่ะเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองใครอยากได้เอาไปเลยฮะเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองมาหลังจากนั้นมาเริ่มแถวใหม่เลยอันนี้เหรียญละยี่สิบห้าบาทเอง เอฟ ซี ฮะก็เป็นตรงเนี้ยเขาเนื้อเกินมีเรือสองลำเห็นไหมอ่ะขายให้ยี่สิบห้าบาทมีเรือสองลำหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อเกินมีขนาดใหญ่เลย เอฟ ซี เห็นไหมด้านล่างนี่เห็นไหมเออเนี่ยปอปาไม่ได้ถือตัวอ่าปากกามานั่นให้ดูนะ เอฟ ซี เห็นไหมฮะเนี่ยขนาดใหญ่เลยก็ขายเท่ากันนั่นแหละนะอ่าใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทมีเรือเนื้อเกินแล้วก็เนื้อเกินด้านหน้านะเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองขยับเลย เอฟ ซี ฮะมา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  เอฟ ซี ฮะนี่คือปีสี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่และปีสี่ศูนย์ปอปาบอกเลยฮะปอปาเสียดายปอปาก็ทยอยเก็บไว้แต่ว่าบังเอิญฮะเวลาปอปาแบ่งปันเหรียญแต่ละ อี พี เนี่ยมีเท่าไหร่ปอปาแบ่งปันหมดคือปอปาไม่ได้เก็บและขยักงานไว้เป็น อี พี ต่อไปเงี้ยนึกออกไหมฮะถ้ามีปอปาก็ปล่อยมาเลยอันนี้เป็นเหรียญที่ปอปาเก็บไว้นะเป็นชุดปอปาทำไว้สภาพสวยกว่าเมื่อวานปอปาไม่โกหกนะ เอฟ ซี ฮะสภาพสวยกว่าเมื่อวานคมชัดกว่าก็ผ่านการใช้งานก็เหมือนผ่านการใช้งานชุดที่แล้วเมื่อวานนี้แหละ อี พี เมื่อวานนั่นแหละแต่ว่าเขาสวยกว่าบางเหรียญ เอฟ ซี ฮะสวยกว่านะดูปีห้าสามที่ผิวเดิมๆเห็นไหมฮะแล้วก็ปีสี่สี่ปีสี่ศูนย์ เอฟ ซี ฮะเขาเรียกผ่านการใช้งานแต่สภาพดีสังเกตดูที่นิกเกิลนะฮะนะลองสังเกตเอา เอฟ ซี ฮะนะเขาสวยอยู่เนี่ยสวยเลยแหละสังเกตดูง่ายๆสวยกว่าเมื่อวานนะอ่ะใครอยากได้สวยกว่าเยอะเลยแหละ เอฟ ซี เมื่อวานชุดละร้อยห้าสิบใช่ไหมวันนี้เหรียญคมอ่ะสวย เอฟ ซี ฮะขอร้อยหกสิบได้ไหมเนาะขอสักร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบนี่ก็ยังถือว่าราคายังไม่สูงนะ เอฟ ซี นะขอแค่ร้อยหกสิบดูสภาพเหรียญเอานะก็คือปะปาเก็บเหรียญไว้เนี่ยปะปาจะค่อยๆปล่อยตามสภาพออกมานึกออกไหมฮะอ่ะชุดนี้ปีสี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่ สี่สี่และปีสี่ศูนย์ ร้อยห้าอ่ะร้อยหกสิบนี่ก็สวยปะปาบอกเลยนะฮะนะใช้ได้เลย เอฟ ซี ใช้ได้กันเลยแหละสังเกตดูว่าไม่มีเหรียญล้างเลยนี่ เอฟ ซี เก็บเหรียญชุดเนี่ยต้องเก็บแบบสภาพใกล้เคียงกันนึกออกไหมฮะผ่านการใช้งานเขาก็อาจจะสภาพแตกต่างบ้างแต่เขาใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นเหรียญล้างจัดๆนี่โอ้โห เอฟ ซี ฮะไปเลยนะ เอาใครอยากได้ก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากัน เอฟ ซี ปะปาขอแล้วกันเนาะให้ปะปาค่ากาแฟมันเพิ่มสักสิบบาทเพราะเหรียญเขาสวย เอฟ ซี นะเนี่ยดูปีสี่สองเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะต่างหากนะไม่ใช่นะไม่เนี่ยเห็นไหมฮะเอออ่ะใช่ไหมฮะเนี่ยดูปีสี่สองดูขอบก่อนอ่ะดู เอฟ ซี ฮะปีสามสี่นะ สวยมากๆ เอฟ ซี ผ่านการใช้งานตัวอย่างผ่านการใช้งานเนี่ยเราจะเห็นว่านิกเกิลเนี่ยเขาจะไม่คงสภาพเดิมระดับนี้หรอก เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะที่จริงถ้าแบ่งขายเป็นเหรียญปะปาว่าอนาคตเป็นเหรียญละร้อยเลยปะปาว่าแต่ปะปายังไม่ทำเฉยๆนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ ราคาเหรียญผันผวนไงราคาเหรียญสิบบาทเนี่ยปะปาก็มาจัดชุดให้ส่งต่อให้นักสะสมคืนสู่น้ำใจคืนสู่ เอฟ ซี ช่องของปะปานะชุดเนี้ยปะปาบอกเลยฮะ ได้ปีสี่สองแล้วปีสามสี่ไปเอ๊ะใครจัดเหรียญเนี่ยทำไมไม่ยกปีสี่สองมาไว้เนี่ยฮะ <laughs> เอาแล้ว เอฟ ซี ทั้งสองชุดนะชุดละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเมื่อวานชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบปะปาเข้าใจแต่ให้ดูเหรียญนะปะปาก็บรรยายนะก็ ขอบคุณที่เชื่อปะปาเวลาปะปาบรรยายสภาพผิวเหรียญปะปาฝากขอบคุณจริงๆอ่ะ เอฟ ซี ฮะด้านบน จากปีสี่สองไปถึงสี่สิบชุดละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองสวยกว่าเมื่อวานปะปายังไม่ได้โกหกนะสวยกว่าเมื่อวาน เอฟ ซี เชื่อปะปาเหอะนะโอเคเนาะหลังจากนั้นตรงเนี้ยชุดเนี้ยเขาจะมีปีสี่หนึ่ง อ่ะดูปีสี่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะขอบเขานี่ไม่ต้องห่วงดูปีสามสี่เห็นไหมฮะดูสิปีสามสี่ ดูปีสี่สองดิ เอฟ ซี ถามว่าโน่นมาเข้ามาดูเลยปีสามสี่ ปีห้าสามสังเกตดูเอาเหรียญปีสี่สิบนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา เอฟ ซี ฮะถึงจะผ่านการใช้งานแต่ว่าเขายังแบกความความคมชัดความเดิมๆเขาติดอยู่ นะ เหรียญที่ไม่ผ่านการล้างประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ฮะนะก็อาจจะซีดกันบ้างสังเกตดูเอาแต่ว่าถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ไม่ผ่านสารเคมีล้างกันมาจนว่าสีเหลืองอ่อนออกซีดอย่างนั้นนะเราดูกันง่ายรู้จักเนาะอ่ะชุดนี้มีปีสี่หนึ่ง ก็ประมาณเท่าไหร่นะ สองร้อยหกสิบเนาะ เพราะว่าด้านบนก็สภาพเหรียญเขาใกล้เคียงกันเลยสวยใกล้เคียงกันผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์ใกล้เคียงกันด้านบนไม่มีปีสี่หนึ่งชุดละร้อยหกสิบใช่ไหม อ่ะด้านล่างฮะมีปีสี่หนึ่ง ชุดละสองร้อยหกสิบบาท สวย เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงฮะถ้าใครเอาไปจะแบ่งแบ่งปันต่อเดี๋ยวปาบอกเลยฮะกำไรล้วนๆเลยเนี่ยสังเกตดูเอานะฮะสวย เอฟ ซี นะปอปาเป็นช่องนำเสนอ เอฟ ซี บางครั้งปอปาก็ต้องพูดเข้าข้างเหรียญตัวเองบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าเลยเถิดไปนะปอปาปอปาจะดูสภาพเหรียญตัวเองด้วยเอาละเนาะก็ค่อยๆมาศึกษาแล้วก็มาดูสภาพเหรียญกับราคากันด้วย เอฟ ซี ฮะ หลังจากนั้นขยับเลยตรงนี้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบบาทนิกเกิลที่ระลึกอะดูเอาสมัยรัชกาลที่สิบนะก็มาถึงนี่เลย อ่ะไล่มา ไล่มา อ่ะ เอฟ ซี ฮะ สังเกตดูเอาอ่ะจบแค่เหรียญเนี่ย เอฟ ซี นะเป็นเหรียญนิกเกิลธรรมดาใครอยากได้ฮะ อืมเหรียญละยี่สิบห้าบาทอ่ะ นะ อย่าบอกว่าไม่เก็บใน เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวถ้าไล่เก็บกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาพบเจอได้ยากช่วงนี้เป็นเหรียญช่วงเขาใหม่อยู่ยังไม่ถูกเปลี่ยนมือกันบ่อยเก็บได้เก็บเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทปะปามีประมาณนี้แหละนะเนาะเอาใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทหลังจากนั้นก็จะเป็นยี่สิบบาทที่แต่ว่าเป็นนิกเกิลขัดเงา สวยสวยมากๆ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอ่ายี่สิบบาทที่นิกเกิลขัดเงาสมัยรัชกาลที่สิบของเรานะโอเคเนาะ อ่าอันนี้ของพระราชินีพันปีหลวง เอฟ ซี ฮะก็ ใครอยากได้เหรียญนี้ เอาให้ดูเอาสวยงามฮะเดี๋ยวป้าปาบอกราคาทีหลังเดี๋ยวป้าปาบอกราคาทีหลังรู้สึกว่าแสงไฟไม่ค่อย balance นะ เอฟ ซี เนาะก็ สวยงามกันเลย เอฟ ซี ดูเอา ถือว่ายังใหม่กันเลยเพราะเหรียญยังออกมามายังไม่ทันโชกโชนยังไม่ทันเปลี่ยนมือนักสะสมบ่อยเนาะก็อายุของเหรียญยังถือว่ายังไม่มากไง เอฟ ซี ก็สวยสังเกตดูเอาฮะดำขำสวยงามมากๆเลยเอาใครอยากได้ฮะอ๋อลืมบอกไป เอฟ ซี ฮะนะก็เรามีใบ cer มีกล่องมาพร้อมแหละนะมีทั้งกล่องนอกกล่องในปะปาไม่ได้วางไงอ่ะเนี้ยมีอยู่สองกล่องเลยนะอ่ะมีอยู่สองกล่องเลยเดี๋ยวปะปาวางให้ดูนะเดี๋ยวไม่เข้าใจจะคิดว่ามีแต่เหรียญไม่ใช่นะฮะวันนี้เราได้อันนี้มาพร้อมเลยเอาใครอยากได้ฮะเหรียญนี้เฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหา เอฟ ซี ฮะของพระราชินีพันปีหลวงนะมาทั้งกล่องกล่องในแบบนี้แล้วก็มีกล่องนอกด้วยกล่องนอกก็มี เอฟ ซี ครับนะอีกชั้นหนึ่งโอเคไหมฮะหลังจากนั้นก็ จะเป็นของอ่าพระหลวงรัชกาลที่สิบของเราใช่ไหมอ่ะก็จะเป็นยี่สิบบาทที่รู้สึกว่าจะเป็นกรมธนารักษ์ เอฟ ซี ฮะนี่ต้องดูด้านหลังเนาะอ่ะต้องดูด้านหลังอันนี้ของยี่สิบบาทที่ เอฟ ซี ฮะกรมธนารักษ์เก้าสิบปีกรมธนารักษ์ใครอยากได้ เป็นเหรียญนิกเกิลขัดเงา อ่ะมาสรุปราคากันเลยเนาะสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะก็ประมาณเหรียญละปอปาไม่มั่นใจว่าสามร้อยห้าสิบไหม แอดมินก็แจ้งแล้วล่ะนะคนทำราคาเขาแจ้งแล้วแต่ปอปาจำไม่ได้นะอ่ะ น่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบ โอ้ยคุ้มมาก เอฟ ซี ขัดเงานะนิกเกิล ที่เห็นลายๆอยู่บ้างเนี่ยเป็นตลับนะไม่ใช่อยู่ในเนื้อเหรียญนะปอปาตรวจสอบให้แล้วโอเคไหมฮะรีบจับนะสำหรับนิกเกิลขัดเงามีแค่สองวาระสองเหรียญเท่านี้เอง นักสะสมเขาติดมานะเขาจะติดมาเรื่อยอ่ะปอปาก็บอกแล้วว่าใครมีเหรียญขัดเงานะก็อ่าราคายังยังไม่สูงอะไรประมาณนั้นบอกแอดมินรับเข้ามาเพราะว่าบางทีปอปายังไม่ได้ตรวจสอบราคาของเหรียญปอปายังไม่เปิดรายการประจำไงเนาะแต่นักสะสมก็ขอติดมาเขาก็ไม่อยากเสียโอกาสส่งเหรียญมาครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยเขาก็อยากได้เงินเพิ่มนะอย่างน้อยๆก็เป็นค่าจัดส่งนะส่งแล้วเหรียญเขาก็ได้เงินเข้าไปอีกก็ลองไปคุยกับแอดมินนะใครมีนิกเกิลขัดเงาของราชการสมัยรัชกาลที่สิบเอยที่เก้าเอยก็ลองลองคุยกับแอดมินเอาจบแล้วเนาะเหรียญละสามร้อยห้าสิบมั้งประมาณนี้แหละ ขยับเลยมาปิดท้ายรายการ เอฟ ซี ฮะที่ขึ้นตัวอย่างไปเนี่ยสองเหรียญแถวเนี้ยนะขึ้นตัวอย่างไปนะ ตรงเนี้ยเป็นเหรียญที่สวยจริงๆเลยไม่ผ่านการใช้งานนะก็อาจจะผ่านการใช้งานเดี๋ยวปอปาบอกไปดีกว่าเนาะอ่าเรามาดูสองเหรียญแรก เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ สภาพผิวเหรียญตัวเปล่า อ่ะ เอฟ ซี ฮะแน่นอนฮะเนื้อทองแดงเนี่ยอายุเหรียญนานแล้วก็จะมีติดดำนะเอาง่ายว่าถ้าไม่ติดดำเนี่ยราคาก็สูงกว่านี้แต่ปะปาให้ดูสภาพผิวเหรียญตัวเปล่าก่อนนะตัวหนังสือ จอปลออะไรคมชัดทั้งหมด เอฟ ซี ฮะนะพูดถึงนะแต่ตัวเขาก็มีมีดำติด นะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเนาะตาจอปลอด้านหลังช่อชัยพฤกษ์ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญโสรสนะเป็นเหรียญโสรส โสรสสิบหกอันเฟืองจอสออันนี้เป็นจอสอสี่สี่หนึ่งสองสี่สี่แล้วเหรียญนี้ล่ะ ปีสี่สี่เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวป้าดูให้ อ๋อก็เป็นจอสอหนึ่งสองสี่สี่ทั้งคู่เลย เอฟ ซี ฮะ สภาพผิวเหรียญปะปาบอกเลยฮะถ้าใครมองเป็นเป็นผิวเหรียญที่บอกว่าแทบจะติดผิวเดิมติดอยู่ใน เอฟ ซี นึกออกไหมฮะ นะเหรียญทองแดงบางครั้งเขาจะมีคราบดำติดแบบนี้นะแต่ปะปาบอกเลยฮะถ้าผิวเดิมระดับนี้ไม่มีคราบดำติดเลย ปะปาสร้างราคาสูงอยู่แล้วถ้าพูดถึงรายละเอียดของเหรียญสมบูรณ์นะแล้วก็มาดูรายละเอียดของกลางเหรียญตัวเปล่านะอ่ะ เอฟ ซี ถ้างั้นราคาสูงกว่านี้ โอ้โหสวยมากปะปาบอกเลยนะว่าสวย สวยระดับหนึ่งเลยแหละ เอฟ ซี ถ้าผ่านการใช้งานจัดๆขอบเสียกลางเหรียญบุ ผุกร่อนอะไรประมาณนี้คือกรณีหนึ่ง เอฟ ซี ฮะอย่างเขาขายกันหลักอ่าหลายๆสิบไปถึงร้อยใช่ไหมก็ไล่กันมาสวยเข้ามาแล้วก็มาเป็นร้อยสองร้อยห้าอ่าร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ไล่กันมาเรื่อยถึงสองร้อยแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ดูเอานะฮะ ผิวเดิมๆ อ่ะปอปานิ่งกำลังจะทำราคายังไงดี เอฟ ซี ฮะ ก็ไป ปอปาบอกเลยนะฮะสภาพสภาพนี้ราคาที่ปอปาจะบอกไปเนี่ยโอกาสที่จะหาซื้อกันได้จะเจอสภาพนี้ค่อนข้างยาก เอฟ ซี เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท ปอปาขอบอกว่าเป็นสภาพผิวเดิมนะแต่ว่าติดดำบ้าง แต่เขาไม่ใช่ผุกร่อนรุนแรง เอฟ ซี เขาติดดำประมาณเนี้ยเอาใครอยากได้ฮะสามร้อยห้าสิบต่อเหรียญ ดูผิวนะ ถ้าผ่านการใช้งานจัดๆเราก็น่าจะแยกแยะออกใช่ไหมอ่ะดูเอานี่คือเหรียญทองแดงโสรสจปลช่อชัยพฤกษ์ เอฟ ซี ฮะ เอาหงายด้านหน้าดูอีกครั้งหนึ่งชอบเหรียญไหนล่ะแต่ถ้าถามความสดใสกว่าเหรียญนี้จะสดใสกว่านะถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญจะสดใสกว่าอ่ะโสรส เอฟ ซี ฮะจปลช่อชัยพฤกษ์สามร้อยห้าสิบบาทที่จริงราคาจะต้องระดับ ปปาบอกเลยนะฮะระดับห้าร้อย ถ้าระดับนี้เผลอไม่อยู่ด้วยปอปาเคยเห็นเขาใส่อยู่ในเหรียญเกรดนี่ปอปาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ เอฟ ซี ปอปาก็ต้องไปดูเป็นเยี่ยงอย่างใช่ไหมระดับเหรียญยังไง เอฟ ซี ฮะปอปาบอกเลยนะฮะ เกือบจะอยู่ในใกล้เคียงของเหรียญบางเหรียญเลยนะที่อยู่ในเหรียญเกรดโอเคไหมฮะแต่นั่นก็เป็นเหรียญเกรดเขาเนาะเขาก็ต้องดีกว่านี้อยู่แล้วมั้งก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะโอเคเนาะปอปาก็จะเก็บเหรียญสวยๆไปไว้เกรดอยู่นะ <laughs> ประมาณประมาณเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นราคาที่ยังไม่แพง เอฟ ซี ฮะถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับสภาพผิวเหรียญโอเคเนาะอ่ะทองแดงโสรสจปลช่อชัยพฤกษ์หลังจากนั้นขยับมาดูไม่ใช่มีเข้ามาบ่อย เอฟ ซี ฮะดูด้านหน้าด้านหลังสภาพใกล้เคียงกันเลยไม่ผ่านการใช้งานดูเอา เห็นปะปานำออกมาขายใน เอฟ ซี ฮะตอนนั้นมีนักสะสมส่งมาสองเจ้าชนกันปะปาทยอยเอาออกมาแบ่งขาย ถ้าจบล็อตนี้ก็ปะปาบอกเลยฮะก็ยังไม่มีเหมือนกันนะรู้สึกปะปาจะเก็บไว้ทำตัวอย่างอยู่เหรียญสองเหรียญมั้งเนี่ยก็เอาที่ปะปาเก็บไว้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมาเยอะเลยนะอืมใครอยากได้ฮะสามร้อยห้าสิบบาทห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานหน้าหลังแบบนี้สังเกตดู เอฟ ซี ฮะเหรียญตัวเปล่า ละเอียดนะอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าเป็นราคาที่ระดับกลางๆเลย เอฟ ซี ฮะสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยนะโอเคเนาะใครอยากได้สามร้อยห้าสิบบาทไม่จับไม่ได้เลย เอฟ ซี นะมีสองเหรียญนะฮะพูดถึงว่าขายเหรียญเปล่าๆเพียวๆแบบนี้มีสองเหรียญเท่านั้นเองรีบมาจับจองนะหลังจากนั้นขยับเลย มา ตระกูลคุดเหรียญห้าบาทสมัยรัชกาลที่เก้าก็ประกอบไปด้วยคุดเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้าไม่ผ่านการใช้งานคล้ายแบบนี้เลย เอฟ ซี นะหนึ่งเหรียญ หลังจากนั้นก็จะเป็นคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองอีกละหนึ่งเหรียญอันนี้ก็ผ่านการใช้งานนะฮะแต่ก็สวยอยู่เห็นไหมฮะผ่านการใช้งานแต่ว่าเขาไม่ได้ลบเลือน นะปอปาก็คัดเหรียญที่สภาพคมชัด ที่สุดมาฝากแล้วนะฮะอ่ะ เสียดายไม่ใช่เหรียญนั่น เอฟ ซี ให้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านชุดนี้ราคาไปลิบเลยแล้วก็สวยงามมากๆด้วยอ่ะหลังจากนั้นเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานผิวไฟผิวทองผิวน้ำทองจับกันเลย เอฟ ซี ฮะแล้วพิเศษ เป็นโค้ดยี่สิบห้าซะด้วย เอฟ ซี อ่ะพิเศษชุดนี้ให้ดูโค้ดยี่สิบห้านะฮะ เอฟ ซี ดูเอา นะ เป็นสีเหลืองทองเลยเห็นไหมฮะเป็นนิกเกิลสีเหลืองทองเลย อ่ะ สังเกตดูเอา ก็จะมีเหมือนจะมีบุบุอยู่ตรงอาริมที่ปากท่านนิดหนึ่งปะปาใช้ภาษาบ้านๆนะฮะแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะถ้าหากมีร่องรอยขีดข่วนบ้างเนี่ยอาจจะเกิดเกิดจากการเคลื่อนย้ายของเหรียญที่ตอนออกจากโรงงานโรงกษาปณ์เนาะประมาณนั้น นะ เอฟ ซี อ่ะชุดนี้เดี๋ยวบอกราคาเหรียญตัวเหรียญก็ได้เนาะเอาละเหรียญเนี้ย เอฟ ซี ไม่ผ่านการใช้งานยกตัวอย่างนะฮะสามร้อยห้าสิบ เหรียญนี้แปดร้อย เป็นเท่าไหร่ฮะแปดร้อย สามร้อยสิบเป็นพันเอ็ดห้าสิบประมาณพันสอง เป๊ะๆประมาณพันสองถ้าให้ปะปาทำเป็นเหรียญเอาใครอยากได้ชุดนี้ เอฟ ซี ฮะนะ ใครอยากได้ ชุดละสองร้อยห้าอ่ะ พันสองร้อยห้าสิบ พันสองร้อยห้าสิบหรืออย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินเอาไม่ผ่านการใช้งาน ผ่านการใช้งานสวยสวยเลยแหละ เอฟ ซี นะแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งาน นิกเกิลน้ำทอง ประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะก็วันนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้าหายากนะฮะนะก็ต้องเข้าใจนะฮะราคาจะอยู่ประมาณนี้ชุดนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอฟ ซี ฮะเนาะไปคุยกับแอดมินเอานะใครที่เคยอยู่ในช่องของปอปาประจำยังไงก็ไปลองไปคุยกับแอดมินเอาเนาะ นี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานั้นนำมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้ เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญตรงไหนชนิดราคาไหนไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนก็เหรียญก็เหรียญที่ระลึกใช่ไหมฮะก็ไล่ลงมาเรื่อยถึงเป็นถึงเหรียญโบราณเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ก็ไปคุยกับแอดมินเอาก็สามารถโทรเข้าไปได้เลย เอฟ ซี ฮะนะโทรก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ปะปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วแหละโทรเข้าไปหาแอดมินได้เลยนะเบอร์นี้ติดต่อแอดมินสายตรง ซื้อขายได้เลย เอฟ ซี ฮะต้องการซื้อเหรียญโทรเข้าไปได้เลยโทษทีฮะต้องการซื้อเหรียญนะโทรเข้าไปได้เลยโอเคเนาะ จบแล้ว เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่วันนี้ง่วงนอนเซ่อๆไปเลย เอฟ ซี ฮะพูดจาไม่ต่อเนื่องสังเกตดูไหมเนาะบางทีปะปานอนดึกแล้วจะไปตื่นเช้า เอฟ ซี ฮะตีสามตีสี่ก็ตื่นแล้วนอนไม่หลับเลยประมาณเนี้ยก็เป็นเรื่องของคนแก่ <laughs> ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญปะปาฝากขอบคุณจริงๆไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ